หลังจากที่ผ่านมามีเรื่องราวในการไม่ลงรอยระหว่างเจดอนซานโชกับเฮดโค้ชอย่างเอริกเทนฮากเมื่อฤดูกาลก่อนจนต้องให้ทีมเก่าอย่างบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืมตัวไปใช้งานตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่จะปิดฉากลงไม่เกินช่วงตลาดซัมเมอร์ปีนี้อย่างแน่นอนเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนจะส่งสองผู้อำนวยการที่จะนัดวันเจรจากับเจดอนซานโชเรื่องอนาคตในฤดูกาลหน้าหลังจากหมดสัญญายืมตัวดอร์ทมุนด์โดยมีรายงานอ้างถึงที่มาจากวงในว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการพูดคุยกับซานโชเรื่องโอนหาข้อก่อนตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทัพปีศาจแดงจะมอบหมายหน้าที่ให้แมตต์ฮาร์กรีฟผู้อำนวยการฝ่ายเจรจาฟุตบอลและเจสันวิลคอกผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคเป็นคนเปิดการพูดคุยกับแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีแบบไม่มีอะไรต้องปิดบังก่อนตัดสินใจว่าจะให้กลับมาอยู่ในทีมต่อในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า หรือจะขายในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้แต่การย้ายทีมมีแนวโน้มเป็นไปได้มากที่สุดแม้จะติดปัญหาสำคัญคือเรื่องค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเอาไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์และค่าจ้างหางของแข้งรายนี้ที่สูงเอาเรื่องเลยทีเดียวซึ่งถ้าถามทางดอร์ทมุนด์แน่นอนว่ายังอยากได้ซานโชใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาลแต่ดูแล้วคงเป็นไปได้ยากที่ต้นสังกัดจะยอมให้ยืมต่ออีกฤดูกาลเพราะปีศาจแดงคงจะไม่ยอมเสียเวลาอีกต่อไปแล้ว